ขอสัก100แท่งได้ปะ
ฮะ
ขอไม้100แท่ง
กูส่ง800อะมาดิ
โอ้ยกูทำจะครบละจะครบ2,000แล้ว
เอาไปทำอะไรอะ
เอาไปเตียววุฒ
โอ้ย
ขอบคุณน้องแมวค่ะเพลง
ตีอะไรอะตีอะไรอะไม้พูเหรอ
ตีตีปากแต่ตอนนี้กำลังจะคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นไม้พูดีไหมแต่ก็ปากนั่นแหละไอ้เหี้ยจะได้มีไว้เล่นอาวุธหนักๆบ้าง
กูอยากแค่ได้แค่ไม้เบสนี่กูยังไม่ได้เลยมึง
อ้าวถ้ามึง
ท้อ
ได้อะไรอะ
กูขี้เกียจทำไม่ใช่เหรอไอ้แค่ไม้เบสนะกูขี้เกียจเลย
สู้ๆ
เฮ้ย ข้าวจะหมดไม่เป็นไรทันอยู่
เฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะกับชินยูชิน
ก็ยังคุยกันอยู่
หรอ
ไส้
เหงา แอบเหงาบางที
<sighs> เอายาวเพิ่งเอาเรื่องกูเรื่องมึงอะอาการมันเป็นยังไง
ฮะ อาการกูเป็นยังไงตอนแรกก็คุยก็เหมือนก็คุยกัน ไม่ได้คุยไม่ได้คุยมึงไม่ได้มีเบอร์กันแต่ก็แค่แบบว่า เจอหน้ากันก็ทักแต่ตอนนี้ไม่ทักกันแล้วกูก็ไม่รู้เป็นอะไร
อ้าว
<laughs> ก็ไม่ได้ทักกันอ่ะก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยแหละเพราะกูมาทำงานไง
อืม
อืม ก็ไม่รู้ไม่คงไม่ คงไม่หรอกมั้งเพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยเพราะกูเนี่ยอยู่ทำงานตลอด
กูอยากเจอหรือเปล่าล่ะ อยากเจอก็ไปหา
มึง ไปหาบ้าหรือไง
ไม่เชิงไปหาไปแบบว่าเชิงแฟน
ไปให้ ไปให้เจออย่างเงี้ยเหรอ
เออไปให้ตัวเองเห็นนะแล้วก็เอยโทษไปให้ตัวเองเห็นแล้วก็แบบว่า
ไปเห็นแล้วเห็นเมื่อตอนกิจกรรม อยู่กับแฟนเก่าด้วย
เฉยเลย
เออกูก็เลยแบบเอองั้นเออ
กรุณาเปิดเช้าติ้งคือกูไม่ได้ยิน มึงไม่เปิดเช้าติ้งหรอกกูไม่ได้ยิน
ก็กูไม่ได้พูด
อ้าวเหรอ
เออ ก็นั่นแหละก็กูก็เห็นเขาก็วนๆเวียนอยู่กับแฟนเก่าก็เห็นยังเห็นอยู่หน้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยกูก็ ไม่รู้ว่ะ
หัวจะปวด
แล้วเขาทำไมให้ใส่เสื้อแก๊งวัดสภา
ไม่รู้ไม่รู้ดิ หลายอย่างอะ
อี อะไรอย่างคืออะไรวะ แยกเหรอ
อืมคงแยกแก๊งแหละแบบอารมณ์แบบ คนช่วยทำงานปะหรือยังไง
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวกูไม่รู้กูไม่ได้อยู่ในสภามึง
กูก็ไม่รู้มึงกูมีหน้าที่กูไม่เคยสนใจสภาไม่เคยสนใจเหี้ยอะไรเลย แบบกูไม่รู้เลยมีเพื่ออะไรถามจริง กูแบบว่ากูแค่ทำงานของกูอะ
อืม กูเบื่อเดี๋ยวกูว่าจะไปวิ่งจกปูนละ อ๋อจับเรื่องเงา พูดแต่เงียบมานานแล้วนะเรื่องเงาอะ
น่าเบื่อ
เบื่อ